สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยหรือสสร ประกาศผลคัดเลือกโครงการเด็กอวดบวกดี รุ่นแรก สาม ทีมสุดท้าย จัดสรรทุนหนุนดำเนินโครงการรวม สามแสน บาท ดันต่อยอดสร้างสรรค์งานศิลปะร่วมสมัยเพื่อประโยชน์แก่สังคมค่ะ นางโชติกาอัครกิจโสภากุลรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรมหรือวทได้กล่าวว่าสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยหรือสสร กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพศิลปินร่วมสมัยเด็กอวดบวกดีขึ้นเพื่อให้เด็กเยาวชนที่มีความสามารถโดดเด่นด้านศิลปะร่วมสมัยและจิตอาสาให้เป็นต้นแบบในการส่งต่อคุณธรรมและคุณลักษณะจิตอาสาสู่สังคมภายใต้แนวคิด Good to Great เปลี่ยนคนคิดได้ให้เป็นคนคิดดีการคัดเลือกรอบสุดท้ายมีทีมเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือก สาม ทีมที่ได้รับเงินรางวัลเป็นทุนในการดำเนินโครงการจำนวน สาม ทีมดังนี้ หนึ่ง คนไทยไปดวงจันทร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ภายใต้โครงการรอยศิลป์รากถิ่น เกี่ยวกับการนำแนวคิดของงานจิตรกรรมฮูปแต้มมาสร้างสรรค์งานศิลปะร่วมสมัยร่วมกับคนในชุมชนดำเนินโครงการในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ สอง Art for Change ศิลป์เปลี่ยนโลก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภายใต้โครงการ Art Help Heart ใช้องค์ความรู้ศิลปะร่วมสมัยเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมและปัญหาด้านสุขภาพจิต เพื่อเป็นการช่วยเหลือเด็กในชุมชน ดำเนินโครงการในพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร และ สาม Art Toy จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภายใต้โครงการการเรียนรู้ผ่านการออกแบบคาแรคเตอร์และการปั้น โดยนำสามผีไทยเลย ได้แก่ผีตาโขน ผีบุ้งเต้า และผีขนน้ำ เป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนในพื้นที่จังหวัดเลย ได้เรียนรู้และสร้างสรรค์งานของตนเอง ซึ่งทั้งสามทีมจะได้รับเงินรางวัลรวมทั้งหมดจำนวน สามแสน บาท เพื่อเป็นทุนในการดำเนินงาน โครงการพัฒนาศักยภาพศิลปินร่วมสมัยเด็กอวดบวกดีดำเนินการปีแรก เพื่อสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนเป็นต้นแบบในการนำศิลปะร่วมสมัยเป็นเครื่องมือในการพัฒนาและส่งต่อคุณธรรม และคุณลักษณะจิตอาสาสู่สังคม ภายใต้แนวคิด Good to Great เปลี่ยนคนคิดได้ให้เป็นคนคิดดี หลังจากนี้สสรจะให้ทุนสนับสนุนเยาวชนทั้งสามทีม จะนำโครงการที่ผ่านการคัดเลือกไปดำเนินงานจริงร่วมกับชุมชนในพื้นที่โครงการ ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรม ช่วยเสริมสร้างสังคมเข้มแข็งและสนับสนุนเศรษฐกิจวัฒนธรรม ให้เติบโตอย่างยั่งยืน โดยมุ่งเสริมพลังสร้างสรรค์ให้คนเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมและสังคม โดยเฉพาะการบ่มเพาะคุณลักษณะของความสร้างสรรค์ และเสริมสร้างต้นทุนชีวิตให้แก่เด็กและเยาวชน เพื่อให้มีความรักและได้รับการพัฒนาทักษะเฉพาะทางด้านศิลปวัฒนธรรม และมีความเข้าใจเห็นคุณค่าในวัฒนธรรมที่หลากหลาย ทำให้เติบโตเป็นคนดีคนเก่งและมีคุณภาพของชาติในอนาคต